갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며
ฝนมาแล้วฝนมาแล
왜 그러 냐고 묻 네.
้ว
너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
กิจกรรมวันว่างวันหยุดพี่น้อง ตามวนว่าพี่น้อง เครื่องบินบังคับ เครื่องบินน้อย หุ่นคนยืนบังคับอยู่บนทางพุ่น ตามวนนะ เขาท่าเขาท่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนสุหมองสุบอลนะพี่น้องเนาะ อ่ายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Thao jao ชาแนลพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดครับผม หยุดเสาร์อาทิตย์ครับผมพาพี่น้องมาเที่ยวคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ฝนอยากสิตกแหน่จักหน่อยช่วงบ่ายนะพี่น้องก็เลย ต้องฟ้าวออกมาแต่เช้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่ซั้นเดี๋ยวฝนห่ำพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะสวนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งของอ่าเขตนิวไทเปพี่น้องเขตที่ผมอยู่เนาะ อืมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อากาศดีครับผมอยากฮ้อนเอาเนี่ยจักหน่อย แต่กะแต่ก็ยังเย็นๆอยู่อยู่ใต้ร่มไม้นะพี่น้องเนาะแต่ผมสิพาพี่พาน้องไปเลาะ เบิ่งไอ้สวนสาธารณะของไต้หวันพี่น้อง มันมีหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้อง เขาเฮ็ดดีพี่น้อง เอาไว้ให้คนมาพักผ่อนออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะไปกันครับแล้วพาพี่น้องไป เลาะต่อนะพี่น้องเนาะ หัวมังกรโผล่มาจากดินไม่รู้ว่าตัวและหางอยู่ไหนพี่น้อง แปลก แต่จริงพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดวันพักผ่อนพี่น้อง หลังจากที่ไต้หวันผ่อนปลนมาตรการระดับสาม จากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ เก้า สิงหาคมพี่น้อง ผู้คนก็เริ่มจะออกจากบ้านมาพักผ่อนกันแน่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ก็มีบางบางอย่างที่เขาห้ามนะพี่น้องเนาะเขาก็มีบางอย่างที่บ่ห้าม นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ สวนสาธารณะอีกฝั่งหนึ่งของนิวไทเปพี่น้องเขตที่ผมอยู่เนาะ หัวมังกรพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศใต้ต้นไทรพี่น้อง ใต้ร่มไทรเย็นสบายพี่น้อง เสียงเจ้าหน้าที่เขาตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เขาทำความสะอาดตัดหญ้า สวนสาธารณะพี่น้อง เสียงอย่างดังจังน้อย ขออภัยครับผม ข้างข้างก็จะเป็น อ่าถนนนะพี่น้องเนาะ เห็ดเกิดพร้อมมาจะว่าเห็ดหยังบ่คือสิกินบ่ได้ดอกเบิ่งซอกอืมพี่น้อง เกิดหลายอยู่ได้เป็นหมู่เลยนี่ เห็ดอีหยังวะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งอืม เพียบเลยดิ เห็ดอีหยังบ่นี่ พี่น้อง ทุน เห็ดไตเบียร์ล่ะเบิ่งซ่อง เพียบเลย สงสัยจะเป็นเห็ดใต้เบียร์ เกิดเพียบเลยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นวิวใต้สะพานทางด่วนพี่น้อง สะพานทางด่วน หุ่นพี่น้อง มึงเสาทางด่วนพี่น้องมาหึมาเลยเสาบักใหญ่หนึ่ง อืมพี่น้อง สะพานแขวนมื้อนี้พี่น้อง ใต้สะพานแขวนครับพี่น้อง อืมพี่น้อง ความยิ่งใหญ่อลังการของสะพานแขวนพี่น้อง อาจจะย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อมืดๆจักหน่อยเนาะ ยิ่งใหญ่และอลังการงานสร้างพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสนามเบสบอลพี่น้อง ใต้สะพานทางด่วนนั่นเมื่อก่อน ตั้งแต่โควิดจะระบาดก็จะมีตลาด ตลาดแจ้งตลาดเช้าพี่น้องเสาร์อาทิตย์ขายของมือสองของใหม่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ทางการมันก็สิสั่งปิดเพราะว่าโควิดระบาดเนาะพี่น้องเนาะ ใต้สะพานนี่ล่ะ แต่เงียบเหงาแหน่จักหน่อยพี่น้องโควิดระบาด สนามเบสบอล กีฬายอดฮิตของคนไต้หวัน กับบาสกับบาสเกตบอลคนไต้หวันมักเล่นพี่น้องเบสบอลกับบาสบาสเกตบอล อ่อนเอาแล้วพี่น้องก็ฝนสิห้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ฟ้าวกลับโรงงานแล้วล่ะนี่ ย้านบ่รอดอยู่ห้ำแท้ๆฝนนี่ นี่ดอกพุทธรักษานะพี่น้องนี่ เขาปลูกไว้ สีเหลืองสีส้ม ดอกพุทธรักษาพี่น้อง แม่นบ่แม่นพุทธรักษาบ้านเฮาบ่พี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจเด้อแต่ว่าใกล้เคียงว่ะ ห้องน้ำผู้ชายเบิ่ง ห้องน้ำสวนสาธารณะ นี่เป็นห้องน้ำผู้ชายไต้หวันพี่น้อง ว่าข้างในจะเป็นจั่งใดสะอาดบ่ เข้ามาก็จะประมาณนี้พี่น้อง อ่างล้างมือ มีเจลล้างมือด้วย มีกระจก ก็สิประมาณนี้พี่น้อง มืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง มีห้องน้ำสาธารณะไต้หวัน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ นี่ใต้ทางด่วน เงียบเหงาครับ ห้องนี้ที่เคยเป็นตลาด ขายสินค้ามือสองของมือสองพี่น้องนี่ บริเวณใต้สะพานทางด่วนนี่พี่น้อง แต่ว่าโดนสั่งปิดเนาะสถานการณ์โควิดพี่น้อง ก็กลายเป็นหม่องพักผ่อนสำหรับ คนที่มาปั่นจักรยานมาออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พูนพี่น้องตั้งแต่พูนจนว่าสุดสุดเลยเด้พี่น้องตลาด วันเสาร์มีวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องยามมื้อเช้า เงียบเหงาพี่น้อง ร่มเย็นดีอยู่นี่ ก็กลายเป็นหม่องพักผ่อน ของคนไต้หวันพี่น้อง เงียบเหงา อืมพี่น้อง มากับจักรยานคู่ใจเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นทางด่วนเป็นลานจอดรถพี่น้อง อืมใต้ห่มไส้พี่น้อง